เราก็มาถึงสนามบินสิงคโปร์เรียบร้อย ผมจะให้ทุกคนได้เห็นคนที่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาอยู่กันยังไง เดี๋ยวเรามาดูห้องของคนที่อยู่สิงคโปร์กันว่าเขาอยู่ห้อง feel ประมาณไหน
นักท่องเที่ยวคงปกติคงไม่มีใครมาตรงนี้หรอก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel bikbenlee ครับ วันนี้ครับผม แต่งตัวก็ถือไม่แต่งตัวหรอกเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนแล้วนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ จะเป็นวันแรกที่ผมจะได้เดินทางออกนอกประเทศในระยะเวลารอบ 3 ปีเลยที่เราไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ โดยประเทศที่เราจะไปกันเนี่ยคือสิงคโปร์ รอบนี้ผมก็ไปสิงคโปร์เป็นครั้งที่ 5 ในชีวิตผม แต่ครั้งเนี้ยจะมีน้องที่เขาอยู่สิงคโปร์ที่ผมรู้จัก เขาจะอาสาเป็นคนพาผมเที่ยวเองนะเที่ยวแบบ คนที่อยู่สิงคโปร์เลย <laughs> ยังไงวันเนี้ยเดี๋ยวผมต้องขอตัวรีบไปนอนก่อนนะครับพรุ่งนี้ผมต้องตื่นตั้งแต่เช้า แล้วไปสนามบินนะครับยังไงขอตัดภาพไปเจอกันพรุ่งนี้เลย Yes! ตอนนี้นะครับก็อยู่กับ เช้าวันศุกร์นะครับ เวลา 6:30 นนะครับ ก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยพร้อมเดินทางนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอ Grab ที่เราเรียกไว้มารับเพื่อไปส่งที่สนามบินนะฮะสนามบินที่เราจะไปก็คือสุวรรณภูมินะฮะก็ค่อนข้าง ไกลพอสมควรนั้นเราต้องรีบออก เพราะว่าเราไม่รู้มันต้องเข้าตัวเมืองแล้วรถติดหรือเปล่า เพราะเป็นวันศุกร์วันทำงานด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวไงผมจะขอมุฟไปที่สนามบินเลย แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิกันที่เรียบร้อยแล้ว
เย
นะครับ
้
แต่เรายังเช็คอินไม่ได้
ใช่
เพราะเรามาถึงก่อนเวลานะครับ
มาถึงเร็วเกินไป
ไฟเราเช็คอินได้ตอน
โมง 55
8:55 นะครับตอนนี้เวลา 8:20 นะครับ ก็ ยังไม่เปิด นะเปิดเรารีบมาเพราะว่าเรากะว่าเราจะมีเวลาไปเดินดิวตี้ฟรีข้างในนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็นั่งรอแถวๆนี้ก่อนนะฮะ
อืม
แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสนามบินสิงคโปร์เรียบร้อย
เอะ
นะฮะ
เหนื่อยมาก
ตอนนี้เวลาประมาณ3 โมง
สี่โมง
4 โมงเย็นของสิงคโปร์3 โมงเย็นของเมืองไทยนะครับ สิงคโปร์ก็เร็วกว่าประเทศไทยประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อนว่าจริงๆเราถึงได้สักพักก็แหละ แต่เรามัวแต่วุ่นวายอาการต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์อยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
อืม
เราจะเดินทางไปทานข้าวกันนะครับที่ไหน
ใช่ ว่าจะไปกิน Shake Shack
Shake Shack นะครับเป็นเบอร์เกอร์นะฮะของนิวยอร์กเลยนะครับ
อืม
ที่เมืองไทยยังไม่มีนะ
กำลังจะมา
กำลังจะมา งั้นเราไปกินสิงคโปร์ดูก่อนนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าโรงแรมไปเก็บสัมภาระแล้วก็เดี๋ยวค่อยดูต่อว่าเราจะไปที่ไหนกัน นะครับ Yes.
ก็ด้วยสภาพที่อิดโรยนะฮะ
ง่วงมากอะ
เมื่อเช้าตื่นกี่โมงฮะ
ตี 4:30
ตี 4:30นะฮะ flight บินกี่โมงฮะ
เที่ยง
flight บินเที่ยงนะฮะตื่นตี 4:30
เธอแต่ว่าเราติดอยู่ตรงสาทร2 ชั่วโมง
เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ
เราติดอยู่ตรงสะพานตากสินอะ2 ชั่วโมง
ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Chic Shack นะฮะ เราได้สั่งเบอร์เกอร์ไปนะฮะทั้งหมด2ชิ้นนะฮะ ชิ้นแรกเป็น
Shake Shack
Shake Shack นะครับ
Shake เบอร์เกอร์กับ Shake Shack
ครับผมก็ต่างกันแค่ว่า Shake Burger เนี่ยมันเป็น original one นะครับส่วน Shake Stack เนี่ย มันเป็นเมนูที่เขา recommend มันก็จะมีเห็ดเพิ่มเข้ามานะครับ สำหรับร้านเนี่ยมันก็อยู่ตรงชั้น2นะผมเดินหาอยู่หลายชั้นเหมือนกันแต่ว่า มันจะมีแผนที่อ่ะเราสามารถเอานิ้วไปกดจิ้มแล้วก็ search เลย Chic Shack ก็สะกดเลยนะครับ แล้วมันจะบอกแล้วว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เราต้องเดินไปตรงไหนก็อยู่ชั้น2ตรงแถวประตูทางออกพอดีนะครับถ้าหาไม่เจอก็อยู่ใกล้กับร้านไนกี้แล้วกันผมจำไนกี้ได้อยู่ใกล้ไนกี้นะครับ ตรงกลางคือเห็ดหอมนะ เห็ดหอมมันใหญ่เลย กินยากนะฮะเพราะอันใหญ่
เดี๋ยวมาล้างมือให้ดูนะ นี่มันออกมาเป็นโฟมเลยนะแล้วถูตักถูไปเรื่อยๆใช่ป่ะ แล้วมันก็จะมีน้ำออกมาให้ล้างมือเลยเว้ยแล้วเขาคำนวณมาเรียบร้อยว่าเออเนี่ยประมาณเนี้ยมันสะอาดละ แล้วเดี๋ยวรอดูนะแล้วเดี๋ยวรอดูนะ สลายก็ออกมา สะอาดหมดจด
คือเหมือนเขารู้ว่ากินเบอร์เกอร์แล้วมือต้องเลอะ
กลิ่นหอมด้วย เออ
และแล้วนะครับ เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะครับ โรงแรมชื่อว่า V Hotel นะครับ อยู่ตรงสถานี MRT Lavender นะครับออกจากสถานีปั๊บก็ เดินตามทางออกมาเลี้ยวขวาคืออยู่ข้างสถานีเลยนะครับ สะดวกมากๆเพราะว่าอยู่ใกล้ food court นะครับแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองนะครับตอนนี้ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยผมได้ห้องที่เป็น City View นะครับขนาดห้องก็ถ้ามองด้วยสายตาก็ประมาณสัก15 ตารางเมตรนะครับก็ นอนได้นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ก็สิงคโปร์นะด้วยความที่ว่าพื้นที่เขาจำกัดดังนั้นเนี่ย โอเคอะมันคงไม่ได้แบบ กว้างอะไรมากนักนะครับ ผมจองโรงแรมนี้มาได้ตกคืนละประมาณ 3,000 บาทวันนี้ผมก็แผนว่าจะเดิน survey รอบๆโรงแรมเราดีกว่า ว่า มันมีอะไรน่าสนใจบ้างใน area เนี้ยนะครับ เอาละครับ สรุปก็คือแผนตอนนี้ของเราเดี๋ยวเราจะไปหาน้องคนหนึ่งที่เรารู้จักนะครับ น้องคนนี้เขาเป็นคนไทยครับ แต่ว่าเขามาทำงานที่สิงคโปร์นะครับ เรื่องว่าที่ว่าเขาทำงานอยู่บริษัทอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าเขา สามารถเปิดเผยได้หรือเปล่า แต่โปรไฟล์น้องคนนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ จากโรงแรมที่เราพักเนี่ย V
Hotel
Hotel นะครับที่สถานีลาเวนเดอร์เนี่ยเดินไปที่พักของน้องเขาเนี่ย ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ถ้านั่งรถบัสก็ประมาณ2ป้าย แต่ว่าผม
ไม่ส่งป้าย
2ต่อ
ส่งต่อ
แต่ว่าผมเช็คแล้วว่า รถบัสไปเนี่ยก็ครึ่งชั่วโมง เดินไปก็ครึ่งชั่วโมง เวลาเท่ากัน เราเลยตัดสินใจว่างั้นเราเดินไปดีกว่า ก็เป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะ ก็สำหรับที่เราจะไปหาน้องเขาเนี่ย ก็ ผมจะให้ทุกคนได้เห็นวิถีชีวิตแล้วกันว่า คนที่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะเขา อยู่กันยังไงดีวะนะ มันคงคนละ feel กับคนมาเที่ยวแหละ เขาใช้ชีวิตอยู่ยังไง ห้องที่เขาเช่าขนาดประมาณเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราก็จะได้แบบถือว่าตัดเข้าสู่ช่วงเด็กนอกบอกเล่าด้วยเลย <laughs> เป็น part เด็กนอกที่มาทำงานแล้ว เดี๋ยวต้องบอกว่าที่เราตัดสินใจว่าเราเดินได้เนี่ยครึ่งชั่วโมงระยะทางประมาณ2กิโลนะฮะ ด้วยความที่ว่าถนนหนทางที่เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ก็ สัญญาณไฟจราจรแล้วก็ ผู้คนใช่ไหมฟุตบาท มันสามารถเดินได้นะฮะ รถเขาก็หยุดให้เราข้าม เรารู้สึกถึงความปลอดภัยเราก็ ถ้าอย่างเงี้ยมันเดินได้2กิโล3กิโลอย่างเงี้ยเดินได้อยู่นะครับเพราะสมัยที่ผมอยู่ซานฟรานซิสโกเนี่ยผมก็เน้นเดินเป็นหลัก แค่แบบ2กิโล3กิโลอ่ะผมก็เดินเอานะ เพราะที่นู่นอ่ะมันไม่ได้มี มอไซค์วินนะ ที่กรุงเทพอ่ะโชคดีที่ว่ามันมีรถมอไซค์วินแล้วก็แบบติดว่าเราสบายไงเราเรียกได้ทุกที่ แต่ถ้าเกิดมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย บางทีเราก็ต้องแบบ เรียกอะไรอ่ะ สู้หน่อย <laughs> นะก็เลยกลายเป็นคนที่ว่าเดินได้ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ชอบเดินนะแต่เดินได้ นี่เราก็กำลังจะเดินไปห้องของน้องพีทนะฮะ น้องคนนี้ชื่อว่าน้องพีทนะฮะเป็น รุ่นน้องที่เรารู้จักนะ รู้จักที่ไทยแหละ เดี๋ยวเรามาดูห้องของคนที่อยู่สิงคโปร์กันว่าคนที่มาทำงานสิงคโปร์เนี่ยเขาอยู่ห้อง feel ประมาณไหนขออนุญาตห้องนะครับ โอ้โห
เชิญเลยค่ะนั่งเลย
นี่ครับ
นี่ก็ยีพีช
ก็คือ มูจิมามะนะฮะอยู่กัน3คนนะฮะ ก็
คาเฟ่นี้มากเลย มันปิด3 ทุ่ม แต่ว่าฉันว่ามันอาจจะไม่ทัน
ตอนนี้ก็จะ3 ทุ่มแล้ว
เออ งั้นไม่เป็นไรหรอก เราไปเดิน
ไกลไหมล่ะ
เราไปเดิน
มันเป็นคาเฟ่อะไรอ่ะ
มันไม่ได้ไกล มันเป็นคาเฟ่แบบคล้ายๆโรงรถอะไรอย่างเงี้ย แบบดู cool ๆนิดนึง
อ่ะไปไปไป
เธอไปเหรอ
ไปไปโอเค
คาเฟ่ชื่ออะไรครับ
Wheeler's Yard
นะครับ ฟังทันกันไหมครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะ repeat ให้อีกรอบหนึ่ง
Wheeler's Yard
วิลเลอร์วิลเลอร์แบบวิลเลอร์ วิล
Wheeler's Yard yes ถูกต้อง
เลอร์อ๋อ
Wheeler's Yard
ก็คาเฟ่นี้นะครับมันเป็นธีมแบบเหมือนเป็นโรงรถเขาบอกนะฮะแล้วก็ มันปิด3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ2 ทุ่มครึ่งนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทันหรือเปล่านะเดี๋ยว ลุ้นกัน <laughs> นะฮะต้องบอกว่าวันนี้แผนตอนเย็นเนี่ยเราไม่ได้ plan ว่าเราจะทำอะไรเลยนะครับตารางการเที่ยวเราจะเริ่มวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ และวันนี้ผมก็เลยมาหาน้องเขาก่อนแล้วก็เลยได้เป็นไอเดียว่าเรามาทำเด็กนอกบอกเล่าเลยละกันนะครับเป็นไอเดียของคนที่มาอยู่และทำงานที่สิงคโปร์นะต้องบอกว่าน้องพีทเนี่ยเขาไม่ได้มาเรียนนะเขามาทำงานเลยแหละ ก็เดี๋ยวผมจะมีให้น้องพีทเนี่ยเขาแชร์เรื่องว่าเขามาทำงานที่สิงคโปร์ได้ยังไงนะครับ ถ้าใครอยากฟังเราก็ กดติดตามรอเลยนะฮะ คลิป EP หลังจากนี้นะเราจะ เชิญเขามาสัมภาษณ์กันนะครับก็จะมีน้องพีทแล้วก็มีเป็นน้องอีกคนหนึ่งนะครับ เราจะเจอเขาวันอาทิตย์นะครับเพราะผมมีไป hiking กับน้องเขาที่สิงคโปร์ หลายๆท่านอาจจะงงว่าสิงคโปร์มันมีที่ hiking ด้วยเหรอมันมีฮะก็คือไปเดินบนเขาเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูว่า บรรยากาศเป็นยังไงก็ในเมื่อเรารู้จักคน local นะคนท้องถิ่น ก็ให้เขาพาเที่ยวแบบว่าคนที่อยู่ที่นี่เขาเที่ยวกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะให้เขาพูดถึงเรื่อง การทำงานด้วยนะว่ามาทำงานที่นี่ได้ยังไงหลายคนที่อยากมาทำงานต่างประเทศก็อาจจะได้เป็นไอเดียนะครับ
เนี่ยเขาปิดแล้ว ใช่ ปิดแล้วอ่ะ
ก็ตามคาดฮะไม่ผิดหวังเลยก็ปิดแล้วแหละ <laughs> นะฮะ
เอ้ยอย่างน้อยเรามาเห็นไงว่าเออมันเป็นยังไง
เริ่มต้นทริปวันแรกใช่แต่เราก็มี checklist นะใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยก็มาให้มันก่อน3
เออ
ทุ่มนะปักหมุดมาที่นี่เลยผมก็ไปดู
ไม่ถ้ามาถึงอะต้องมาสักประมาณสักทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเขาก็ยังจะรับออเดอร์อยู่ คือตอนเนี้ยเขาปิด3 ทุ่มแต่ว่าตอนนี้ก็คือ สองทุ่ม 35เขาก็เหมือนเลิกรับ ออเดอร์แล้วอะไรประมาณอย่างนี้
last order แล้วครับผม แล้วถ้ามานี่ต้องมากี่โมงแนะนำเวลาที่แนะนำให้มา
จริงๆก็มาตอนกลางวันก็แนะนำ
กลางวันแนะนำนะครับก็คือ
ส่วนมากเห็นคนมาตอนกลางวันมันก็จะถ่ายรูปก็
เรามาถ่ายรูปตรงนี้
ก็
สวยแต่ตอนนี้ก็จริงๆก็ถ่ายรูปสวยนะถ่ายให้
จุดนี้นะฮะคือจุดที่ถ่ายรูปเลยนี่กับประตูโกดังเนี่ย We walk so far to this place.
Ah, nice place. Oh, open, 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 open.
<laughs> ครับเขาบอกว่ายัง สั่งได้
I call the boss to talk to you.
โอเค thank you.
The boss very good, very nice, handsome, tall.
Yeah,
He like all the bike here. You see the bike.
we are lucky.
Yeah, this is a
<laughs>
Harley, Harley people.
นะครับรถนะครับ เดี๋ยวเขาจะคุยกับเจ้าของให้เขาเป็นเพื่อนกันนะครับ เราก็จะ <laughs> ไปสั่งเครื่องดื่ม
Oh.
Hi, can we order now?
Order no, we only close order what?
Drink.
Drinks, some drink?
No drink can ah?
Close
No?
no more already.
Okay, it's okay.
Close. Tomorrow you can come.
Yeah, no problem.
No, they are visitor. They want to.
You can take photo.
ก็ตอนนี้ครัวเขาปิดแล้วนะฮะแต่เราถ่ายวิดีโอข้างในได้นะฮะก็ที่ผมบอกตามชื่อเลย
They like your place. You take the
Wheeler ใครมาก็มาดูความเจ๋งของคาเฟ่นี้มันเหมือนโกดัง ก็ที่นี่นะครับ เขาจะขายเป็นพวก เป็นกาแฟนะครับ แล้วก็เป็นพวก ของกินเล่น พวกแบบเป็น brunch เป็นแบบ เรียกอะไรเฟรนช์ฟรายเป็นเบอร์เกอร์ เป็นอะไรพวกนี้นะ ก็ดูจากธีมร้านแล้วเป็นร้านทรงสไตล์แบบ ออกเป็นอเมริกันหน่อยๆนะครับ เป็นแบบ American garage เรียกว่าเอา element ของจักรยานมาตกแต่งร้าน แล้วก็เป็นแบบพวกมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ข้างนอกเนี่ยสวยมากแต่ละคัน นะครับ วันนี้ก็คือเสียดายที่เราไม่ได้
ใช่มันไม่ทันเขาปิดแล้ว
ลองชิม นะแต่ว่าร้านบรรยากาศดีมากก็ที่ผมบอกตามชื่อมาเลยนะ
ค่ะ
ใครที่เป็นสายแบบตะลุยหาคาเฟ่เงี้ย
จริงๆจริงๆมันไม่ได้มีแค่ Wheeler's Yard อย่างเดียวนะคะ มันมีอีกที่หนึ่งด้วยที่อยู่ไกลกว่าหน่อยนะคะ ชื่อว่า Wheeler's Estate นะคะ อันนั้นก็สวยมากเหมือนกันแต่มันอยู่ค่อนข้างไกล
เป็น
ถ้าจะไปเนี่ยก็คือมันอยู่แบบสุด
คำถามคือ
เหนือสุดของสิงคโปร์แล้ว
ปิดกี่โมง
ก็น่าจะประมาณเดียวกันก็ถ้าจะไปก็อย่าไป
ประมาณเดียวกัน ยังไม่ต้องไป
ดึก ต้องไปตั้งแต่ตอนกลางวัน
อันนี้เราถึงที่ไหนแล้วนะ
อ๋อ อันนี้นะคะก็คือ Hawker Center นะคะ ก็เหมือนเป็นสวนอาหารแบบ local ของที่นี่นะคะ ก็ปกติแล้วเนี่ยในทุกๆ area ของที่สิงคโปร์ใช่ไหมคะ มันก็จะมี Hawker Center เป็นศูนย์อาหารให้นะคะ เพื่อที่ว่าคนที่เขาอยู่อาศัยอยู่ในแต่ละพื้นที่นั้นๆนะคะ เขาจะได้มีแหล่งที่มาหาของกินนะคะ แล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยHawker Center ที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนแบบนี้ค่ะ เขาจะมีเป็นเหมือนตลาดอยู่ด้วย อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยจะเห็นว่าอันเนี้ยถัดไปเห็นไหมคะ มันก็จะมี Hawker Center อีก แล้วก็มีตลาดอีก คือตรงนั้นมันจะเหมือนแบบเป็นตลาดแบบ wet market อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ
อ๋อ
เหมือนเวลาที่เราอยู่ไทยอ่ะ
คือตลาดสด
ตลาดสดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ข้างๆก็จะมีพวกแบบร้านรวงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นชุมชนแบบอยู่ตรง แฟลตรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ
แต่หลังจาก3 ทุ่ม4 ทุ่มไปมันก็ร้านส่วนมากเขาก็เริ่มจะปิดกันแล้ว
งั้นแสดงว่าละถ้าเกิดหิวหลัง3 ทุ่ม4 ทุ่มเนี่ย ก็ต้องไปซื้อแมคโดนัลด์แล้วใช่ไหม
ก็ซื้อแมคโดนัลล์ร้านมันก็ยังมีเปิดอยู่บ้างแต่มันมีน้อยไงแต่ส่วนมากก็คือซื้อแมคโดนัลล์แล้วก็จริงๆแล้วปกติก็ชอบกินชอบสั่งมากตอนกลางคืนใช่ปะ
เออ
เวลาที่สั่งอะส่วนมากแล้วถ้าสั่งแบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ยค่าส่งแพงมากเพราะว่าแบบคนแย่งกันสั่งก็
อ๋อ
Hawker Center นี้นะคะปกติแล้วมันก็จะมีร้านหลายๆแบบอะไรเงี้ยอาหารหลายๆแบบใช่ไหมมันก็จะมีทั้งแบบอาหารไทยก็มีนะอาหารไทยแบบในรูปแบบสิงคโปร์แล้วก็มีพวกแบบ โจ๊กก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คล้ายๆกับ ร้านข้าวแกงร้านตามสั่งอะไรเงี้ยก็มีแล้วก็พวกแบบบะหมี่เกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ยข้าวหมูแดงหมูกรอบอะไรเงี้ยก็มี ซึ่ง Hawker Center แต่ละที่ใช่ไหมคะ จริงๆแล้ว ร้านอะรูปแบบร้านหรือรูปแบบแบบ อาหารที่ขายเงี้ยมันก็จะคล้ายๆกันในทุกๆพื้นที่ในสิงคโปร์ แต่ว่าที่ตรงเนี้ยที่เราอยู่อะมันค่อนข้างจะแบบ local นิดนึงอะไรเงี้ยนักท่องเที่ยวคงปกติคงไม่มีใครมาตรงนี้หรอกอันนี้ชื่อว่าวอมโปMarket นะคะมันก็ค่อนข้าง local
ตอนนี้ผมได้น้ำนี่มานะ เขาเรียกว่าเฉาก๊วยนะ รสชาติมันจะออกเหมือนกับเป็น น้ำเขียวเหมือนเฮบูบอยน้ำเขียวอะ ก็สดชื่นดีแล้วก็ ไม่แย่ไม่แย่ <laughs> แก้วละ1 เหรียญ อ้าวครับวันนี้สาวๆสั่งอะไรมากันบ้าง
อันนี้จะเป็นสเต๊ะมีสเต๊ะไก่สเต๊ะหมู แล้วก็อันนี้ก็เป็นปีกไก่ย่าง
ก็เหมือนไก่ย่างส้มตำบ้านเรา
เออแล้วก็น้ำสเต๊ะนี่ก็น่าจะเหมือนของเราอ่ะส่วนอันนี้จะเป็นฮอกเกี้ยนหมี่ เห็นคนต่อแถวเยอะเราก็เลยลองซื้อมา
อันนี้นี่คือ local เลยนะ
มาก
ผมก็ไม่เคยทานนะอันนี้
ๆมันก็คือสเต๊ะนั่นแหละ
เอาความจริงเอาความจริง
มันก็คือสเต๊ะอ่ะอันนี้คือฮอกเกี้ยนหมี่นะคะ ฮอกเกี้ยนหมี่มันก็คือหมี่ผัดเนาะ
ก็คือหมี่ผัดใช่ถูกสไตล์จีน
หมี่ผัด มันก็คือเฉาเมี่ยนดีๆนี่เอง มัน <laughs> ก็คือเฉาเมี่ยนนะคะ ก๋วยเตี๋ยวผัด
รสชาติจะออกเป็นเค็มๆเปรี้ยวๆนะ
ก็เพราะว่าบีบมะนาวไปไงคะยังไม่ได้คลุก
เพราะว่าบีบมะนาวไปแล้วไม่ได้คลุกไง
<laughs>
ค่ะ ลองชิม ลองชิมซอสนี้ว่าเป็นไง
แล้วว่าซอสมันแปลกๆ
กุ้ง
ใช่ถูกมันทำมาจากน่าจะทำมาจากมีกะปิหน่อยๆผสมพริก
มันก็ปีผสม พริก
แล้วก็น้ำปลาแบบที่นี่อาจจะไม่ได้ใช้น้ำปลาก็กะปิผสมพริกผสม
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วใช่ประมาณนั้น
มื้อนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับค่าเสียหาย
วันนี้ทั้งหมดเหรอคะ ก็ 2 อันนี้นะคะ รวมกัน 11 เหรียญ แล้วก็อันนี้ 5 เหรียญค่ะ ส่วนน้ำนะคะ 2 แก้วนี้ก็แก้วละ 1 เหรียญ แล้วก็น้ำเปล่า 2 ขวด โค้ก 1 นะคะ 3.5 เหรียญค่ะ
ประมาณ 20
ก็ประมาณ 20 เหรียญก็ 500 บาท
500
500 บาท
500
ก็ไหนตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอตัดเข้าสู่ช่วง เด็กนอกบอกเล่านะครับกันเลยนะ เอาละครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาถึงโรงแรมแล้วก็ อาบน้ำนะครับ เสร็จเรียบร้อย เตรียมตัวจะเข้านอนนะครับ สู่วันแรกที่เรามาเนี่ย หลังจากที่ผมไม่ได้ออกเดินทางนอกประเทศมาทั้งหมด 3 ปีเนาะ สิงคโปร์เป็นประเทศแรกอย่างที่บอกไว้ นะครับ คือเหมือนตอนนี้เขาไม่มีจำหน่ายตั๋วแบบ จากทางช่อง machine แล้วอะที่เป็น single pass เลยผมจำไม่ได้นะ ที่ทุกทีเวลาเรามามันซื้อเป็นตั๋วนักท่องเที่ยวใช่ไหมแล้วก็สามารถแบบว่าเดินทางได้แบบเป็นราคานักท่องเที่ยวอะตอนนี้มันไม่มีแล้ว ผมต้องไปเสีย ที่หน้าตู้ก็คือ เราไปถึง MRT ปั๊บที่สนามบินนะแล้วเราก็ ไปที่ตรงตู้ที่มันอยู่ใกล้กับทางเข้า แล้วก็ขอเขาซื้อตั๋ว ซึ่งตอนซื้อเนี่ยผมซื้อไปทั้งหมด10เหรียญนะครับ แล้วตอนที่ผมใช้เนี่ยตอนที่ผมติดออกอะปรากฏเงินในบัตรผมมันเหลืออยู่3เหรียญ50ประมาณเนี้ยนะครับ ผมก็เฮ้ยมันหายไปตั้ง6เหรียญกว่าใช่ไหม ผมก็เพิ่งมารู้ว่า อ๋อมันมีหักค่าไอ เหมือนกับเป็นค่าบัตรอะค่าธรรมเนียมอะไป5เหรียญ เท่ากับผมใส่ไป10เหรียญแต่ผมใช้ได้จริงๆแค่5เหรียญ ซึ่งจริงๆแล้ว ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตไปเลย อาจจะ คุ้มกว่านะ อาจจะมีค่าธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่ถ้าคิดแบบตามที่เรามาเที่ยว น่าจะคุ้มกว่าอันนี้ก็เป็นจุดที่โอเคเราก็ เสียพลาดไป5เหรียญ โดยรวมวันแรกนี่ครับ ผมใช้จ่ายไปทั้งหมดนะครับ2คนนะ รวมค่ากินตั้งแต่ชิคแชกนะฮะ ไปจนถึง ค่ารถค่าข้าวมื้อเย็นเมื่อกี้นะ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ55เหรียญประมาณนี้นะครับ ก็วันแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวันที่2เนี่ยเราจะ เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ <laughs> ต้องบอกทีมนี้ผมแลกเงินมาจำกัดนะเราแลกกันมาแค่คนละ200เหรียญนะครับ จริงๆถ้าเกิดว่ามันไม่พอเราก็สามารถใช้บัตรเครดิตรูดได้ใช่ไหมแต่ว่าเราก็ลอง control budget ดูก่อนว่าถ้า200เหรียญเนี่ยมันเพียงพอเปล่า5วันนะเราอยู่5วัน เดี๋ยวนี้ผมขอตัวไปนอนก่อนแล้วเจอกัน เช้า วันพรุ่งนี้